สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ช่อง ARMZEEXD นะครับผมก็ คลิปสุ่มโกเคสึก็ มีข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับ ก็ ผมจะอัดเสียงลงไปทีหลังนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ เดี๋ยวมาบอกทุกคนว่า สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับผมก็ ใครที่เปิดเทอมหรือเปิดเรียนแล้วก็ ตั้งใจเรียนนะครับผม ผมก็เปิดแล้วเหมือนกันนะ มีโปรเจกต์ด้วยก็อาจจะลงคลิปน้อยลงหน่อย นะครับผมก็ ผมแจกโค้ดหน่อยดีกว่า ทุกคนน่าจะใส่กันแล้วล่ะ นี่ครับผมโค้ด ก็จะประมาณนี้ แต่ผมใส่ไปแล้วนะ ก็ใครที่ยังไม่ใส่ก็เอาไปใส่กันได้นะครับผมก็ ขอให้ทุกคนรับชมคลิปได้อย่าง สนุกครับ ไป โย่สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้อัดไว้ แล้วแต่ผมไม่ได้พากย์นะ ผมไม่ได้พูดเข้าไป เนื่องจากผมอยู่วิไล ก็10ใบแรกก็สุ่มไปนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ก็ขออภัยเรื่อง โทรศัพท์ มีคนโทรมาด้วยนะครับ ก็ เพื่อนโทรมาตามนะ ว่า กินข้าวไหมอะไรอย่างนี้ครับผม ขออภัยด้วยนะครับ20ใบต่อมา รอบนี้ ถ้าผมจะไม่ผิดก็เกลือนั่นแหละ ก็นั่นแหละสีม่วง ได้เป็นตัวอะไรวะ ตัวอะไรไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้อะตัวประกอบอ่ะ30ใบนะครับผม รอบนี้ ยังไงชาร์จไปปุ๊บ ต่อยอูกาบาตตูม ออกมาเป็นสีทองครับผม สีทองกับสีม่วงนะ ปุ๊บ ได้เป็นบูไฟแล้วก็ โกเคสึนะครับผม เอามาทำไมก็ไม่รู้นะ ได้ไปแล้วอ่ะ40ใบนะครับผม ปึ๊บ มา ได้เป็น Golden Ball นะครับ 50ใบนะครับผม รอบนี้ ปึ๊บไซตามะต่อยไป ยังไงก็ชาร์จ ตูมได้เป็นสีม่วงนะครับผม ม่วงอันเดียวด้วย ออกมาเป็น ชื่ออะไรนะไอตัวนี้ เอ้ยชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้วะ ขออภัยด้วยนะครับผมจำไม่ได้ มันชื่ออะไรไม่รู้ ก็ขอมาซื้อตั๋วดำแป๊บนึง ก็ไปกันต่อเลยนะครับผมปึ๊บ ใบที่60นี่ กดชาร์จไปปึ๊บต่อยอุกกาบาต ออกมาเป็นสีม่วงนะครับผม น่าจะได้หินนะถ้าผมจำไม่ผิดอะ นี่ไง ได้หินจริงๆด้วย70ใบต่อมาครับผม ไซตามะกระโดดแล้วก็ชาร์จอ้าวไม่ชาร์จว่ะข้ามลืมขอโทษ ได้เป็น ราชาน่านฟ้านะ80ใบแล้วนะครับผม เงียบมากเลยครับ ต่อมา หน้ากากหวานนะ90ใบครับผม โอ้ชินจ้านี่ สีม่วงได้มาเป็น บีสคิงนะ โอ้90ใบแล้วดูดิโคตรเกลือ ผมซื้อหมดเลยแล้วกันนะ ไม่ทนละ ไปกันต่อ100อ๋อเจนจ้านี่ ได้เป็นฟลอเรนติโน่นะ โอเคเกลือ เซโนมาชิ มอเชนจ้านี่ โอ้ได้เป็น ชื่ออะไรวะ ผมมันลืมไปหมดแล้วอ่ะผมไม่ได้ดูนานอ่ะผมลืมอ่ะขอโทษครับ โอ้ได้หินพัฒนามา แล้วก็ สาหร่ายนะฮะ120ใบโอ้โหดูดีทุกคน โดนการันตีแน่เลยผมว่านะ เซโนมาชิมอเชนจ้านี่ ได้โกเคสึมานะ วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข่นฆ่า เราสุ่มไปกี่ใบแล้ววันนี้ เซโนมาชิมอเซนจ้านี่ ข้ามไปเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บได้มาเป็น อ๋อปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ จังหวะนี้ไซตามะกระโดด แล้วชาร์จแล้วต่อยไปครับผมจังหวะนี้สีอะไรเอ่ยสีอะไรสีม่วงนะครับ สีม่วง แม็กสายฟ้า ผมจำชื่อได้แล้วอะแม็กสายฟ้า150ใบแล้วนะครับผมก็นั่นแหละไม่ต้องคิดมากหรอก160ใบ ไปกันต่อ ข้ามไปครับผมจังหวะนี้ได้อะไรเอ่ย ได้เป็น EI อังนะ แล้วก็170ใบ กดข้ามไปเลยนะ น่าจะไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วล่ะผมว่า ปึ๊บได้เป็น ตอนนี้ผมจำชื่อไม่ได้ตัวประกอบเกิน ข้ามไปเลยครับผมจังหวะนี้ไม่ได้อะไรอยู่แล้วล่ะผมว่า ได้บูไฟมาก็นั่นแหละครับทุกคนก็โดนการันตีเหมือนคลิปที่แล้วเลย เฮลไฟเฟรมก็โดนกันอย่างเงี้ยแหละการันตีท้อเหมือนกันนะครับผมก็สายฟรีนะ เราต้องเลือกตัวที่มันจำเป็นนะเนาะ อ่ะเราไปอีโวกันเลยดีกว่าครับผมจังหวะนี้ อยู่ไหนเอ่ยโกสึนี่ไง ปลดไปเลยนะครับ ปึ๊บบวกมา 7,800 บวกอีก 7,800 นะ แล้วก็ 7,000 7,000 แล้วก็ปลุกตื่นเลย ปึ๊บ นี่ผมว่ามันก็เท่นะ ตัวมันมีประโยชน์ด้วยแหละมันก็เก่งดีอ่ะ นี่ได้มาแล้วนะครับผมก็โกเคสึ UR นะ ตัวนี้ถ้าทุกคนมีตั๋วเหลือผมแนะนำให้สุ่มนะเพราะว่าตัวมันเก่งเลยอ่ะ มันมีโล่อมตะไงมันเลยเก่งนะ อันนี้ก็ผมยังคิดอยู่จะเอาแทนตัวอะไรนะ ก็ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็เกลือ ขออัพดาวก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตอัพดาว ไปก่อนละกัน อันนี้ก็ปลุกตื่นไปนะครับผม ปลุกไปปลุกตื่นไปนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็นั่นแหละ ก็มันเกลือก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่มารับชมก็ ขอบคุณมากนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บเจอกันนะครับคลิปต่อไป